นิทานเรื่อง อดีตชาติของชายพิการ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ มีชายพิการคนหนึ่งชื่อคณิต เขาเกิดมาขาพิการข้างหนึ่งตั้งแต่เด็ก ทำให้เดินลำบาก ต้องใช้ไม้เท้าพยุงทุกครั้งที่ก้าวเดิน คณิตเป็นคนใจดีมีน้ำใจต่อเพื่อนบ้าน แต่แฝงไปด้วยความเศร้าและความรู้สึกว่าตนเองไม่สมบูรณ์ เขามักสงสัยอยู่เสมอว่าทำไมโชคชะตาถึงทำให้เขาต้องเผชิญชะตากรรมเช่นนี้ คืนหนึ่ง หลังจากที่คณิตนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ เขาหลับไปและฝันเห็นชายชราคนหนึ่งที่ดูสงบและเคร่งขรึม ชายชราคนนั้นพูดเสียงนุ่มนวลว่า เจ้าสงสัยเรื่องชะตาชีวิตของตัวเองมานานแล้วใช่ไหม ข้าจะพาเจ้าย้อนดูอดีตชาติของเจ้า ทันใดนั้น คณิตถูกพากลับไปยังอดีตในชาติที่แล้ว เขาเกิดเป็นพระวิจิตรผู้มีตำแหน่งสูงในวัดใหญ่ พระวิจิตรมีชื่อเสียงในด้านความรู้และอิทธิพลในสังคม แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและหลงในอำนาจ มีครั้งหนึ่ง เขาเห็นชายพิการคนหนึ่ง เดินทางมาขอทานอยู่ที่หน้าวัด พระวิจิตรไม่ได้เพียงแค่ปฏิเสธความช่วยเหลือ แต่ยังสั่งคนในวัดให้ไล่ชายพิการออกไป โดยใช้คำหยาบคายและแสดงความรังเกียจ อย่ามาสร้างความอัปมงคลที่นี่ เขาตะโกน หลายปีต่อมา พระวิจิตรได้กลายเป็นเจ้าอาวาส เขามีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินของวัด ซึ่งรวมถึงที่ดินหลายผืนที่คนยากจนใช้ทำกิน ช่วงหนึ่ง มีคนยากจนจากหมู่บ้านใกล้เคียง มาขอความกรุณาจากวัด เนื่องจากพืชผลเสียหายเพราะภัยแล้ง พวกเขามาขออนุญาต ขอแบ่งที่ดินเล็กๆ ทำกิน เพื่อความอยู่รอด แต่พระวิจิตรปฏิเสธเสียงแข็ง ด้วยความเย่อหยิ่งว่า ที่ดินของวัดจะต้องสงวนไว้สำหรับคนที่มีฐานะดี และสามารถทำบุญตอบแทนได้ ไม่ใช่สำหรับคนยากจนอย่างพวกเจ้า ทำให้คนเหล่านั้นต้องทุกข์ยากต่อไป นอกจากนั้น ในช่วงบั้นปลายชีวิต พระวิจิตรยังเคยสั่งลงโทษลูกศิษย์คนหนึ่ง ที่มีร่างกายไม่แข็งแรง เพราะว่าลูกศิษย์คนนั้นไม่สามารถทำงานหนักได้เท่าผู้อื่น พระวิจิตรพูดออกมาอย่างเหยียดหยามว่า เจ้ามันอ่อนแอ ไม่สมควรอยู่ในวัดนี้ การกระทำของเขาส่งผลให้ลูกศิษย์คนนั้นต้องจากวัดไปอย่างอับอายและไร้ที่พึ่งพิง เมื่อชายชราในฝัน พาคณิตกลับมาอย่างปัจจุบัน เขากล่าวว่าเจ้าต้องรับผลกรรมจากการกระทำในชาติก่อน เจ้าปฏิเสธความเมตตา ปิดกั้นโอกาสของผู้อื่น และใช้ความเหนือกว่าของตน เพื่อดูถูกผู้อ่อนแอ จึงทำให้เจ้าเกิดมาพิการในชาตินี้ เพื่อเรียนรู้ความลำบากที่คนอื่นเคยต้องเผชิญ จากการกระทำของเจ้า คณิต ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสำนึกผิด และเข้าใจถึงสาเหตุของชะตากรรม เขาตระหนักว่าแม้ร่างกายจะพิการ แต่เขาก็ยังมีโอกาสแก้ไขและทำความดี เขาเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ด้วยการช่วยเหลือผู้ยากไร้และคนพิการ ไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่มาขอความช่วยเหลือจากเขา คณิตไม่ลังเลที่จะยื่นมือเข้าไปช่วย โดยเปิดโรงทานและมอบโอกาสให้กับผู้คนที่ไม่มีที่พึ่ง ทำให้ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความหมาย นิทานเรื่องนี้มีข้อคิดคติเตือนใจ กรรมที่เรากระทำในอดีต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ย่อมส่งผลกับเราในอนาคต การแก้ไขและชดใช้กรรม สามารถทำได้ผ่านการกระทำดีในปัจจุบัน